คนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาคนั้น จะมีนิสัยดังนี้คือ หนึ่ง เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าใครทำให้รักก็รักได้ ถึงขนาดรักจนหมดใจให้ทั้งชีวิต สี่ ถึงแม้นาคจะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีจิตใจที่ขี้ใจร้อน ต้องฝึกสมาธิและฝึกควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็นางมารร้ายดีๆนี่เอง แต่ก็สามารถสำนึกผิดกลับตัวกลับใจได้ ห้า เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอางใช้เงินเก่ง หก เป็นคนใจนักเลง ใจถึง ถ้าเกิดอารมณ์นักเลงก็นักเลง แต่ถ้าอ่อนโยนก็ละเอียดอ่อนหวาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด มีจิตมีสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าตัวเองไปในที่ต่างๆ ที่เคยมีบุญผูกพันเอาไว้ในอดีตชาติ แปด ถ้าจะรักใครต้องรู้สึกรักจริงๆ ถึงรักถ้าไม่รักต่อให้ดีแค่ไหน ทำให้ตายยังไงใจก็ไม่รัก แต่ถ้ารักแล้วมักจะผูกพันมาก รักแบบไม่รู้ตัวว่ารัก เก้า เป็นคนใจบุญชอบทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรม สิบ เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ขี้เล่น ขี้งอน ขี้อ่อน ขี้น้อยใจ เวลาโมโหชอบประชดประชัน ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่ หัวใจดุจดังภูผา ยอมหักไม่ยอมงอ อารมณ์ร้าย สิบเอ็ด ซื่อสัตย์ แม้จะมีโอกาสโกงแล้วรวย หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่ก็จะไม่ทำเลวไม่ทำชั่ว เพราะมีความละอายต่อบาป แต่ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ทำ ไม่เอา หยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด สิบสอง ถ้าถือศีลห้าได้ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะศีลข้อสาม เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรักและวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีลและนั่งสมาธิให้มากๆ สิบสาม บุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นจากวิบากกรรม อีกหนึ่งอย่าง คือการสร้างวัด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สิบสี่ ถ้านาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆ ยังไงก็ไปกันไม่รอด ต้องทำใจ หากคู่ไม่เข้าก็จะพลัดพรากจากกัน สิบห้า สุดท้ายคือความปล่อยวาง ทุกอย่างเสื่อมสลายหมด สู่จุดปล่อยวางเข้าสู่ทางธรรม นาคถึงจะมีความสุข สิบหก มีนาคอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้นที่จะทรงครุฑ มีอำนาจอยู่เหนือพญาครุฑคือพระโพธิสัตว์ อสุรินทาลาหูสุเลศ ผู้ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และคอยดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา ตามคำทำนายของพระพุทธเจ้า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตร และนี่คือนิสัยใจคอของผู้ที่มีญาณของพญานาคนะครับ กับผมเชื่อว่าหลายๆคน ในภพชาตินี้ อาจบำเพ็ญเพียรบารมีจากภพที่แล้วที่เคยเกิดเป็นนาค และได้มาเกิดเป็นมนุษย์ และได้มีบุญบารมี ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ ก็จะมีนิสัยลักษณะคล้ายๆตามที่กล่าวมานะครับ และวันนี้รายการพญานาคก็ขอให้บุญบารมีของนาคราชช่วยปกป้องรักษาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้รายการพญานาคขอสวัสดีครับ